ไอ้นิกมึงลองเล่นปืนสามป่ะนิก
คือไม่รู้ยังไงนะแต่ว่าเขาให้วานผมเป็นคนกลางและการสื่อก็คือเขามองว่าเรามีแผลกันอยู่ที่จะเล่นกันอะไรเงี้ยไหนๆพี่ต้าเนี่ยสภาเนี่ยก็มีไอ้ตรงนี้ให้ไปด้วยอ่ะทำไมเราไม่รวบสองอันมาอยู่ในอันเดียวเขาเลยอยากจะเล่นกับเราอ่ะ
อ๋อ
แล้วแต่ถามว่าเขามีเรื่องสเต็ปโหด
เล่นไหมเล่นไหมครับ
แต่เดี๋ยวเขาจะเล่นกับเราก่อนแล้วเดี๋ยวเขารอสเต็ปโหดจบอยู่เหมือนกัน
แล้วพี่ตอนมีเรื่องกันเต็มโหดเหรอพี่
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ไปนี่ครับไปชนะไอ้ดอป5เขางงกับคำว่าตายเขาเลยมาหาที่แลนด์
อ๋อ
เลยเด้งกันก็เลยเขาขอเล่นกับซอยซ่าก่อน แต่ทีเนี้ยเขามี story ซ้อนเขามันมีไม่ได้ไง ก็เลยยังแบบว่ายังไม่ได้คุยและยังไม่ได้เล่นกัน แต่ว่าค่อยนัดคุย มันผิดกฎไง
อันนี้แล้วแต่กากินังนะว่าแต่ถ้าเกิด
ใช่แต่ตอนนี้
เอาที่ผม โปรโมชั่นโปรโมทให้เนี่ยก็ไปเล่นกับอันอื่นก็ได้แล้วจะแผลก็ส่วนแผลนี้กันแต่ว่าเสียไม่ได้เขามองว่าจะรวบสองยอดนี้ไหมมันเล่นแบบทีเดียวอะไรเงี้ย
อ๋อโอเคครับ ได้ครับเดี๋ยวขอคุยกับน้องแป๊บเดียวพี่
ได้ครับ
พี่เปาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เปาสวัสดีครับ
ไปไปคุยรีบคุย
สวัสดีครับพี่
นี่ครับสวัสดีครับ
เอาจุกไม่ใส่แฟชั่นอ่ะ
สุดท้ายก็นี่
โอ้ดู
นี้ถ้าเกิดเขาไม่เอาแบบว่า ถ้าผมสอบถามหน่อยถ้าเกิดกรณีนี้เขาไม่เล่นเพราะว่าไม่เอาก็เคลียร์เล่นแผลปกติสุดท้ายก็ได้เล่นอยู่ดี
ใช่เขาบอกผมอยู่เมื่อกี้ตอนจบเขาบอกอยู่ว่าหรือถ้า SMD จะเรียกคุยเมื่อไหร่เขาก็คุยเขาก็รอ MD เรียกอยู่เหมือนกัน
อยากเล่นเนี่ยผมอยากเล่น
ไม่เรียกเขาเลยเดินมาบอกว่าพี่วันนี้มันจบเร็วไปหน่อยผมอยากเล่นต่ออีกนิดนึงผมก็เลยประกาศไป
อ๋อการกินนาง
นี่ไงพี่
อะไรอะกระเป๋าอะไรไม่รู้อะจุดที่มันหลับ
กระเป๋าอะไรผมมีที่ไหนอะ
มีที่เอาผมให้ใครไปวะ
ผมไม่มี
มีแล้วเนี่ยริวสลีปอะไร
เนี่ยเหรอ เอาพี่ให้ผมเหรอผมครับ
มา
เอาอันนี้ตัวเท่าไหร่อ่ะพี่ต้ากี่แสนอ่ะ
3-4 ล้านอ่ะ
ไม่รู้ผมไปค้ามาผมไม่รู้ราคา
ไปเรื่อยอ่ะ
30 ใบ30 บาท
อ๋อ30 ใบ normal 300,000
โอ้โหแล้วลงไป
กูบอกแล้วดิมาดิหัวเมืองหลีกปูดกูมาแล้วเห็นไหม
เอาไปให้สาวสาวก็ชอบนะจริงๆอ่ะไปให้สาวดีกว่า
สุดท้ายถ้าเกิดเขาไม่ตีเรื่องสวัสดิการ 5M ของพี่ตาก็ต้องตีเรื่องแผลเราอยู่ดีอ่ะ
เข้าใจ
มันบังคับตี
ก็ชวนเขาตีก็ได้ไม่จบไปได้
เอาขาดใครอีกสล็อตหนึ่งกูไม่เคยเห็น25เลยเนี่ยมันขาดใครเนี่ย อ้าว23อีกแล้ว
มายังอ่ะ จุกเล็กมายัง
พี่ตอยครับ
ครับ
พี่ตอย
คนออกวอเปล่าพี่
ผมอธิบายให้ฟังแต่ว่าเดี๋ยว
นั่งตีกันเลย
ว่ามันไม่ใช่ความผิดของ
มันตีกันหน้าแลนอยู่มันตีกันหน้าแลนอยู่
คือน้องมันยังไม่อยากเล่นกันตอนนี้เพราะว่า
เนี่ยมาแล้ว
เมื่อตอนเย็นอ่ะ คือมันมีน้องพี่อ่ะก็เข้าใจแหละเล่นกันมามันมีแผลมันมีอะไรกันอ่ะมันเกิดการแจ้งกันอะไรเงี้ยทีแรกฝั่งผมอ่ะโดนใบแดงไปคนนึงแต่ว่าไปเคลียร์กลับมาได้ก็เลยโดนแค่ใบส้มมันเหมือนเข้าใจผิดกันนิดหน่อยใช่ครับก็เลยแบบว่าไม่อยากเล่นให้มันเป็นแผลหนักไปกว่าเดิมเพราะว่าเราก็ต้องอยู่ในเมืองด้วยกันอีกนานอ่ะพี่นึกออกไหม
เข้าใจครับ
ใช่ครับคือสมมติว่าเมื่อวานเราเล่นกันไปเราเดือดกันไปแล้ววันนี้มาเดือดต่ออีกมันผมกลัวว่ามันจะกลายเป็นทวีคูณแล้วมันจะแบบแจ้งกันไปแจ้งกันมาแล้วมันจะแบบมันจะแย่แต่เล่นอ่ะเดี๋ยวก็ให้มันเป็นแผลจริงๆดีกว่าพี่ดีกว่าไหมหรือว่าพี่คิดว่ายังไง
พี่ได้หมดเลยตอนนี้พี่หาเล่นอ่ะมันได้หมดได้หมดเลยครับ
พี่ไม่มีผมตรงนี้ก็คือพี่ก็เล่น
กับสเต็ปโหดไง
สเต็ปโหดอยู่แล้วงั้นพี่ผมพี่เล่นกับสเต็ปโหดก่อนก็ได้ครับ
ได้ครับได้
ขอโทษเลยครับ
โอเคได้ครับได้ครับน้อง
ครับผมครับ
ครับพี่เปาคิดถึงครับพี่ชาย
ไม่ใช่มันไม่เล่นจะให้มันทำยังไงไอ้เหี้ยมันเป็นสิทธิ์ของมันมึงอะไรเนี่ยเขาบอกว่าแล้วแต่ว่ากากินังมันจะเลือกเล่นกับแก๊งอะไรไอ้เหี้ยพี่เอกอธิบายให้คนดูมันฟังดิมันอะไรเนี่ยมันบอกว่าอะไรอีกแล้วเนี่ยก็ผมเนี่ยไอ้เหี้ยก็เขาบอกว่ามันเป็นสิทธิ์ของกากินังเขาให้มันเลือกว่ามันจะเล่นกับแก๊งเราไหมหรือว่ามันไม่เล่นหรือว่ามันจะเล่นแผลหน้ามันสามารถเลือกว่ามันอยากเล่นกับแก๊งอะไรก็ได้ 5M ไอ้เหี้ยก็สิทธิ์ของเขาก็แผลมันยังไม่อยากเล่นตอนนี้คือตอนนี้กากินังมันหาเล่นไอ้เงินมูลค่า 5M ที่มันจะตีต่อตอนนี้แต่ที่มันยังไม่ได้เลือกเล่นกับเราเนี่ยตอนนี้คือมันมีแจ้งใบกันไปน้องแจ้งใบแดงฝั่งมันไปที่ผิดกฎเพราะเรามีเล่นกับสเต็ปโหดด้วยงงไหมแต่ตอนนี้กากินังคือมันได้สิทธิ์ที่พี่ต้าให้ก็คือให้เลือกแก๊งมาแก๊งไหนแก๊งหนึ่งแต่ทีนี้เราไปเสนอตัวว่าเราอยากเล่นก็คือทั้งแผลเก่าทั้งอันใหม่ด้วยที่พี่ต้าจะให้ 5M น่ะก็คือเล่นกับเราไหมมันไม่เล่นคือตอนนี้ทั้งเมืองเขาหาเล่นหมดอะเหลืออีกกี่ไฟครับซอยซ่า
สายสี่ครับพี่
เอาสายสี่เหลืออีกกี่ไฟน้อง
ผมไม่เพิ่งเล่นครับพี่
อ๋อจะอุ้ยมันเก่งเดินไม่ถามดิมึงเอากูเปล่าไม่เป็นไรหรอกมันไม่ก่อนหรอกบอกเขาบอกพี่ตอดบอกกันนะเดี๋ยวขอแบบคนหน่อยดิมึงเอากูเปล่า
ผมคุยกับพี่ตอนเรียบร้อยแล้วครับก็เดี๋ยวกับ SMD เดี๋ยวรอให้มันให้ไฟมันเบาลงกว่านี้นิดนึงเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวกลับไปเล่นกันครับเดี๋ยววันนี้ผมกับสายสี่หลังดีครับ
อ๋อเอาหัวเมืองหลีกอุ่นเลยเหรอ
ใช่ครับใช่
เดี๋ยวพูดดิ
เอามาหมึกมาเพื่อน
โอเคน้อง
สายสี่มีคนเนาะไป5ไฟ 5M 5M นี้เอาที่สภาส่วนเราจะ
เห็นป่ะมันไม่เลือกเล่นไก่ไอ้สายสี่สายสี่ก็ได้ 5M
หรือว่าใช้
มันก็เลือกเห็นป่ะมันไม่เลือกเล่นกับเรา
อะไรวะ
แหนมครับแหนม
แหนมเดี๋ยวได้ยังไงน้องคือชนะแล้วได้ไปหมดเลยหรือว่าแบ่งกันคนละครึ่ง
หรือว่าชนะ3แพ้2อะไร
ชนะได้ไปเลยก็ได้
ชนะได้ไปเลยโอเคครับ
เล่นฟรีๆก็โอเคละ
โอเคครับได้น้องเต็มที่นะแบบว่าแบบเหมือนเดิมเลยอ่ะ
ได้
เต็มบบอ่ะ
ทำไม
โอเคครับ
ทำไม
กี่โมงดีกี่โมง
เฮ้ยทำไมหน้าจอมันดำอ่ะ
เป็นอย่างเงี้ย
ทำไมหน้าจอมันดำอ่ะ
ผมก็เป็น
ดำทุกคนดำทุกคน
มันเป็นรถซีวิกพี่ซีวิกมันบั๊ก
โอ้โห
อ๋อไอ
ไอ้เหี้ย เฮ้ยฮัลโหลครับดับไฟซีวิกให้หน่อยได้ไหมครับพอดีว่าไฟมันจ้าครับมันดำหมดเลยอ่ะ
ได้ครับลูกพี่
ขอโทษครับ
เจ๊มันดับไม่ได้อ่ะมันดับไม่ได้อ่ะ
ดับไม่ได้ไปก็ไปเก็บให้หน่อยได้ไหมมันโอ้โห
เจ๊ไม่ถ่ายรูปกับกูเลย
ดูเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูไหม
อะไรเจ๊เก็บมาหน่อยเจ๊
ที่วักฟัก อ่ะเดี๋ยวผมเอาวิกให้ดู
ตอนนี้ถ้าคุมสองคนมันปลอกพอแล้ว หรือใครอยากไปดูเพิ่มก็ไปก็ได้
ไอ้เหี้ย
แล้วมึงกดตังค์ให้กูยัง
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยน้องดูในทวิตพี่ดิเป็นอย่างเงี้ย พี่มอง <laughs> แล้วเป็นทุกคนนะพี่เปาดูผมเป็นดิ
มันไม้นั่นหรือเปล่าผีหลอกวิญญาณหลอนหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่น้องไม่ใช่ไม่ใช่ น้องไอ้กะปิบาร่าตัวเท่าไหร่ครับ
คาปิบาร่า ขายไหม
ขายไหม
ไม่ขายครับ
นั่
น
ตั้ม
ป่ะ
เอามึงรออะไรล่ะ
เลข
ตกลงไอ้นิกตีปืนสี่ติดยังน้อง
ไม่ติดพี่มัน
โอ้
แล้วมันตีไม่ติดไม่พอนะแล้วแม่งมึนแม่งไปตีนั่นอีกอะ MK2 ผมไปรับมา 18M โอ้โหแล้วเป็นหนี้เขา 13M มาสยองกิ้วลิงกับหมา ติดไปก่อนเลยไอ้บอสก็โทรถามว่าพี่เป็นไงบ้าง
เอา
ไม่อย่าเพิ่งพี่อย่าเพิ่งผมได้กิฟมาเดี๋ยวลองเข้าบ้านดูครับ ได้มาสาม
ใช่หมายถึงว่าเงินอะ
ไม่เดี๋ยวลองเข้าบ้านดูก่อนไงพี่เผื่อผมไม่ได้กิฟมาจะได้ไม่ต้องไปหาซื้อตัวละ 5M 6M ตอนนี้ผมรันให้น้องงัดร้านอยู่ครับ
ได้โอเคครับ
เฮียโอกีถามแต่กาชามันไม่ยังไม่มาสักทีเนี่ยผมจะเติมอยู่เนี่ย มันบอกมันมาวันนี้แต่มันไม่เข้าเนี่ย
เฮียเขาก็จะว่าเขาจะลั่น 500,000นะนักข่าว
โอ้โหเป็นเอ็มนะล่าสุดอะตอนเช้าอะคุยกับผมอะ เฮียอยากได้ตันเหมือนพี่เปา เฮียต้องจัดเท่าไหร่โหบวกค่ามันอยู่ที่ดวง มันไม่ได้อยู่ที่เงินเขาเข้าใจไหมพี่เปามันไม่ได้อยู่ที่เงินบางทีเราแบบมีเงินเยอะมันก็ซื้อไม่ได้อะเหมือนไอ้กิจอะตีบวก5อย่างพี่ตีบวก5ติดอะ
ใช่ คือพี่ตีสวิตช์เบสอะ300ทีอะก็เป็นเงินเท่าไหร่อะทีละล้านอะ300 ล้านใช่พี่ตีสวิตช์เบส300ทีแต่พี่ตีสนับแบบสนับ
พี่ตอนนี้ยังไม่มีใครมีสนับ5นะมีปะ
4อะไม่มีสนับ4ประมาณ30สนับ5มา
คือเขาอยากได้สนับแล้วตอนเนี้ยเฮียแกบอกว่าแกอยากได้กระบอง
กระบองคือไม้ใช่ไหม
ใช่คือจิ้มทีเดียวตายเลยก็อย่างเงี้ยบอกไม่มีเฮีย
จิ้มเดียวตายเลยเหรอ
ได้ แกน่ารักแกน่ารัก
ใช่ใช่ใช่แก
ก็บอกพี่เปาน่ารัก เขาบอกว่ามากรุงเทพดี มาหาพี่บ้าง วันไหนมา
เฮียเหรอ
ใช่
ได้แกอยู่ไม่ไกลเดี๋ยวพี่พาไปใช่
โทรมาทุกวัน แกนอนเช้าไง แกก็ถามหาแกแต่กาชาเพราะแกอยากตีปืนแกเซ็งที่แบบว่าขึ้นลงขึ้นลงแบบอย่างนั้นอะ แล้วก็มารับจิ๊บจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บแกไปกดกล่องอันนั้นร้อยกว่ากล่องอะเอามาขายอะ
อ๋อคือ
ไปแสนหนึ่งอะไอ้กล่องไอ้ skin ไอ้เป็ดอะครับ แจกบ้างขายบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ไปกดไปกี่บาทก็ไม่รู้นะ
แสนหนึ่งแสนหนึ่งครับ
เอารถคืนไง
ใช่ครับ
เออแกก็แปลกๆดีเว้ยเฮ้ย มันแปลกตั้งแต่คอมสองเครื่อง10 ล้านอะไรอย่างเงี้ย แปลกที่ผาย
ใช่ใช่ใช่ครับ
แต่เขานิสัยดีเขานิสัยดีเดี๋ยวพี่รออัปเดตเนี่ย แต่แกก็สุดเกินไปถ้าแกจะเติมแบบพี่ยังไม่เคยเติมเลยล้านหนึ่งอ่ะ
ใช่ใช่ใช่แกแบบอันนี้เยอะเกิน
นี่ก็เติมแค่
แกบอกว่า
200,000เออ
แกบอกว่าแกอยากเอาของตันเหมือนแกอยากได้เหมือนพี่
โอ้
เขาถามว่าไม่มีใครมีอาวุธตันบ้าง บอกว่าปืนก็น่าบวก5ก็น่าจะมีประมาณ10กว่า ไม่ถึงไม่รู้ว่าถึง10ไหมก็มีผมมีคนนู้นมีคนนี้อ่ะ และอาวุธเขาถามอาวุธหลักแล้วพวก switchblade อ่ะก็มีกันเยอะอยู่ครับ ส่วนมา สนับก็มีพี่น่ามีคนเดียว มาเชพี่บวกอะไร
บวก4
บวก4ก็น่าจะมี
บวก4น่าคนเดียวคนเดียวบวก4
พี่ลองตีผมหน่อยได้ไหมเพื่อผมอยากทำเนี่ยผมอยากเติมแสนกว่าบาทมาทำเนี่ย พี่ลองต่อยผมเฮ้ย ต่อย
อะไร
สนามไอ้นี่ครับมาเชบวก4พี่ฟัน
บวก4 มันไม่ค่อยซ้ำไม่ค่อยโดนเว้ย
บวก4 หนึ่งโดนพี่ ต้องหามุมเล็ง2 3โอ้อีกทีเดียวกูล่วง โอ้ขวดสีทีเชี่ยอย่างแรงโกงชิบหายสัตว์
มาเชอ่ะพี่ตีเป็นร้อยแล้วบวก5มันไม่ติดเว้ย4ทีตายมาเช
บวก5อะโอกาสติดอะพอกันทุกอันเลยพี่ทุกอัน ผมก็เลยแนะนำแกว่าถ้าแกเติมอย่าเอาเก็บของเข้าตู้ เพราะว่ามันปล้นไม่ได้
ให้เก็บล้นตัว ใช่
เอาพี่ลองสนับหนึ่ง
ฮะเอาสนับเดี๋ยวน้อง
สนับต่อยผม ตอนนี้ผม1 2 3 4 5โอ้5ทีตายเฮีย แข็งแรง สนับโกงสุดแล้วครับวันนี้ผมก็ไปเล่นพาไปเล่น airdrop ที่ได้ airdrop ไอ้นี่มาช่วงบ่ายผมก็เล่นสนับบวก3
เว้ยทิปเปิลเอสมันมีสนับเยอะ
แล้วมันต่อยแป๊บเดียวตายด้วยนะสมมติว่าถ้าโดนมีจ้วงจ้วงแล้ววิ่งไปต่อยมั่วๆอย่างเงี้ย
ตาย
ส่วนใหญ่จะติดปั๊มยาแล้วสไลด์แล้วก็โดนสนับต่อยอีก เนี่ยผม
ตอนนี้เขาเติมไปอ่ะว่าไงครับตอน
สนับผมบวก3มาเชบวก2ตอนนี้เขา
ครับ
เนี่ยรอเนี่ยผมก็งงว่ากาชามันเข้ามาวันนี้แต่มันไม่เข้ามาสักทีเนี่ย เฮียแกก็ถามไงลั่นลั่นลั่นครับเฮีย เนี่ยตัวลั่นอยู่เนี่ย หลบตัวลั่น
ครับ
วันนี้เสียงครับ
งอมมาพี่แม่งทำอะไร
ไม่ต้องงอมพี่น้องพี่เนี่ยงอม
งอมกับพี่นะผมไม่ได้เล่นปืนเนี่ย
ไม่มึงเล่นบวก3ก็ได้ story นี่ฮะ
มันไม่ไหวพี่ยิง เสียเปรียบทุกอย่างเลย
ก็บวก3มึงต้องไปยิงนั่นน่ะหน้าเคนเหลืองอ่ะหน้ารถเหลืองอ่ะ เนี่ยส่วนพี่ยิงอยู่ไอ้ตรงไอ้เสาข้างหลังอ่ะ มึงต้องไปยิงถึงเคนเหลืองอ่ะ